สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มที่ 7 ของโครงงานกายวิภาคศาสตร์นะคะ โดยหัวข้อที่พวกเราได้รับก็คือ การพัฒนาความรู้เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากรายวิชากายวิภาคศาสตร์ เป็นรายวิชาพื้นฐานที่นักศึกษาพยาบาลต้องศึกษาเรียนรู้ และอย่างเช่น ในระบบของกล้ามเนื้อนะคะ เป็นระบบที่มีความซับซ้อนมาก และยังมีคำศัพท์เกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่มากและก็ยากด้วยค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงได้ทำการพัฒนานะคะ จากคำศัพท์ที่จดจำยากนะคะทำขึ้นมาให้เป็นเกม เพื่อให้นักศึกษาพยาบาลศาสตร์นะคะ ได้เรียนรู้เข้าใจตำแหน่งต่างๆนะคะ ของกล้ามเนื้อ และได้เรียกชื่อกล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้องค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอน 2. เพื่อพัฒนาทักษะความคิด 3. เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมสำหรับการเรียนในรายวิชากายวิภาคศาสตร์ 4. เพื่อเป็นสื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย 5. เพื่อพัฒนาและทบทวนความรู้ในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อ ขอบเขตของโครงงาน 1. ระยะเวลาในการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 2. วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงาน 1. แผ่นพลาสติกใส 2. กระดาษแข็ง 3. กาวสองหน้า 4. กรรไกร 5. ดินสอ สีเมจิก
สวัสดีค่ะ โครงงานของเรานะคะ ก็เป็นโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์นะคะ โดยนำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้นะคะ โครงงานของเราพูดถึงกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อนะคะ เป็นระบบโครงร่างของร่างกายมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์เคลื่อนไหวร่างกายได้ค่ะ โดยกล้ามเนื้อนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ คือกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อลาย และกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ โดยกล้ามเนื้อทั้ง 3 ประเภทนี้นะคะ จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
บทที่ 3 วิธีดำเนินการศึกษานะคะ 1 คือสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อต่างๆ ในร่างกาย 2 คือออกแบบชิ้นงานและนำเสนอกับอาจารย์ที่ปรึกษา 3 คือจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำโครงงาน 4 คือลงมือปฏิบัติ 5 คือนำชิ้นงานไปทดลองใช้ 6 คือจัดทำรูปเล่ม 7 คือเตรียมนำเสนอค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็จะมี 1 กาวสองหน้า 2 เทปใส 3 กรรไกร 4 ไม้บรรทัด 5 ดินสอ 6 สีเมจิก 7 แผ่นเคลือบ และ 8 กระดาษแข็งค่ะ การทำนะคะคือหารูปกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ จากอินเทอร์เน็ตนะคะก็นำมาปริ้นแล้วก็นำมาตัดเป็นรูปกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แล้วก็นำไปประกอบเป็นโครงร่างนะคะ จากนั้นก็นำไปติดกับกระดาษแข็งค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยแผ่นเคลือบก็จะได้ชิ้นงานเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อต่างๆ ในร่างกายค่ะ
บทที่ 4 ผลการศึกษาและอภิปรายผล ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโครงงานที่ตั้งไว้ ทำให้มีผู้สนใจในเรื่องของกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกาย มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ว่าแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรอยู่บริเวณไหนของร่างกาย และผู้ศึกษายังสามารถนำความรู้ที่ได้จากโครงงานนี้ มาพัฒนาความรู้ในส่วนของรายวิชากายวิภาคศาสตร์ได้ บทที่ 5 สรุป จากการประดิษฐ์หุ่นโครงร่างกล้ามเนื้อ เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชากายวิภาคศาสตร์นั้น เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์อย่างมาก เพราะชิ้นงานของเรามีการนำเสนอโครงร่างของกล้ามเนื้อ ว่าอยู่บริเวณไหน ตำแหน่งไหนของร่างกาย อีกทั้งยังมีต้นทุนที่ต่ำอีกด้วย
ประโยชน์นะคะ 1. ผู้ศึกษามีความเข้าใจมากขึ้น 2. ผู้ศึกษามีความรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย 3. ผู้ศึกษาได้มีทักษะการคิดและความจำมากขึ้น ปัญหาในการดำเนินงานนะคะ 1. โครงสร้างของชิ้นงานมีขนาดที่ไม่เท่ากัน 2. สีของกล้ามเนื้อมีสีที่ไม่สม่ำเสมอกัน ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ควรจัดทำรูปกล้ามเนื้อให้มีความชัดเจนมากขึ้น 2. การจัดทำโครงงานต้องมีความแข็งแรงมากขึ้น และ 3. สัดส่วนของกล้ามเนื้อ ควรเขียนตัวหนังสือให้อ่านง่าย ชัดเจนและใหญ่ขึ้นค่ะ